สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่เกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งแล้วนะท่านผู้ชม แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเป็น Rapper เอ้ย Raptor เออนี่แหละนะชื่อมันไม่ชื่อนี้เรากูเรียกมัน Raptor แล้วกันนะเหมือนดีนะอ่ามี blue ก็ต้องมี red นะกูนี่แหละ red นะเออในหนังจุลศิษย์มี blue ไงแต่กู red ไง <laughs> อันว่าเราก็มาเล่นในกฎเดิมนะท่านผู้ชมนั่นคืออายุให้ถึงสองร้อยปีนั่นเองนะแล้วก็อายุถึงสองร้อยปีนี่เราก็จะกินแต่อาหารชั้นสูงนะเดี๋ยวเรากินอาหารชั้นสูงแล้วก็กินได้อย่างก็คือเนื้อบัฟนะท่านผู้ชมมันคือเนื้อบัฟก็คือเนื้อที่จะเป็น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 ซี่โครงนะเป็นซี่โครงอยากให้ทำเป็น เอ ไอ มากเลยอยากล่าและอยากล่า เอ ไอ นะล่าแต่คนนะซึ่งการเล่น Raptor ในวันนี้ของเราก็คือเราจะมาเล่นแบบใช้ชีวิตปกติธรรมดาเลยนะจนกว่าจะถึงสองร้อยปีนะท่านผู้ชมอ่ามามาผมจะอยู่ถึงหรือเปล่ามาดูกันโอเคอิ่มหนำสำราญอือฮึ buff อิ่มหนำสำราญนี่เขาเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ ก็คือต้องกินข้าวเพื่อให้ได้รับ buff อีกแล้วเหรอโอ้โอเคแปลว่ามันไม่ work นะมันไม่ work โอ้ยอุ้ยเข้ามาปุ๊บฝนพิษเลยไม่เป็นไรตอนนี้เราเป็นตัวเล็กนะค่อนข้างวิ่งเร็วก็สามารถวิ่งเข้าไปหลบในถ้ำได้ก่อนนะเออสบายๆนะเราจะมาใช้ชีวิตที่มั่นคงแล้วก็อยู่ให้รอดถึงสองร้อยปีให้ได้นะ แล้วก็อาจจะเดินทางไปเรื่อยๆรอบโลกแล้วก็ทำให้คนอื่นหมั่นไส้แล้วก็ใช้ชีวิตไม่ถึงสองร้อยปีกันนะเออ ว่าน่าจะถึงแล้วเนาะเก่งขนาดนี้นะมีพี่ไคมูนสักอย่างนะเออ ถ้าอยากให้พี่ไคมูนถึงสองร้อยปีหรือว่าพี่ไคมูนทำคลิปเร็วๆก็กดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะท่านผู้ชมเอออย่าลืมกดไลค์เลยนะนี่คือสิ่งสำคัญในการทำให้พี่ไคมูนเดินหน้าไปข้างหน้านะช่วยกันกด sub ให้ถึง สี่พัน sub ด้วยนะท่านผู้ชมอ่านี่คือการขอสำหรับผมนะเออ สี่พัน sub ต้องมาแล้วล่ะฝนกดนะหยุดตกแล้วนะเดี๋ยวเราออกไปใช้ชีวิตกันข้างนอกดีกว่าเรามาอยู่ในป่าดงดิบแบบชิวๆกันดีกว่า อืมป่าดงดิบไม่ค่อยมีคนโอ้ไม่มีก็แย่แล้วเนี่ยมันอยู่ตรงนี้โอ้ตอนนี้โตเป็นขั้นสองแล้ว รวดเร็วสะดวกรวดเร็วทันใจทันใจนะ เออตรงนี้มีตัวนี้หนึ่งตัวสินะ เรากัดค่อนข้างเร็วฮะก็พอใช้ได้นะเนี่ย เรากัดค่อนข้างเร็วเดี๋ยวเราต้องมีการล่าเหยื่อบ้างแล้วผมว่า แต่ว่าคงไม่ล่าตัว tier ใหญ่ๆหรอกต้องไปล่าตัว tier สี่หรือ tier เล็กกว่านะ เอ๊ะนั่นอาจจะเป็นเหยื่อของเรา โอเค Lion Warden เด็กนะเรากินได้ เรากินได้นะตัวนี้ โอเคเราจะล่ามันนะเราจะล่ามัน แต่ว่าเขาอยู่กับตัวใหญ่ฮะ อยู่กับตัวใหญ่แบบนี้เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าถ้าเป็นเพื่อนกันเราก็ล่ายากนะ ค่อนข้างยากเลยแหละ โอเคเขาออกไปฮะเขาออกไป
ว้าว
ไข่มูลดูร้ายจังวะไอ้เหี้ย ว้าวนั่นไข่มูลโดนกริปเลย ไข่มูลใช่ไหมเรียกกูไข่มูลใช่ไหม ได้เลยไอ้น้อง <laughs> ได้เลยเอ็งได้เลย จ้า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  จ้า ไม่ถึง ไปถึงไม่ถึงเอาใหม่เอาใหม่ต้นนี้ปีนได้ไหมวะ ปีนปีนได้ปีนได้ เชื่อกูก็พยายามเกินนะ น่ากลัวเออบินหนีไปละเขาบอกว่าน่ากลัวแล้วบินหนีไปละเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว้าวนั่นนี่ไม่ใช่ไข่มูลว้าวนี่คือตัวปลอมไหมกูกูตัวปลอมกูตัวปลอมอย่า อย่าไปยุ่งกับตัวปลอมอย่างฉัน <sighs> ชีวิตดีๆนะตอนนี้ เราต้องหาอาหารบ้างแล้วตอนนี้อาหารเราลดถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ไปไปเราหาอาหารกันดีกว่า ตัวปลอมเหรอเฮีย ไข่มูลตัวปลอมเหรอ ไข่มูลตัวปลอมเหรอมึงอ่ะ ไข่มูลตัวปลอมก็แดกแม่งเลยแล้วกันนะ เฮ้ย มึงไม่เป็นมิตรกับกูเหรอฮะมึงไม่เป็นมิตรกับกูเหรอ ระวังนะระวังนะ ไอ้นั่นไม่เป็นมิตรกับเราฮะ <laughs> เจอไข่มูลตัวจริงเข้าไปเป็นไงล่ะไอ้ไข่มูลตัวปลอม เอ๊ะตอนนี้น้ำท่วมเดี๋ยวเราขึ้นที่สูงกันดีกว่านะ โอเคเรากินเผ่าพันธุ์เดียวกันได้ฮะตอนนี้ นะสมแล้วที่เป็นเลดมูนจริงๆ <laughs> โอ้ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็โตเป็นร่างสามแล้วร่างสุดท้ายแล้วตอนนี้น้ำก็น่าจะหยุดเพิ่มหรือเปล่าโอเคมันยังเพิ่มได้เรื่อยๆแฮะมันยังเพิ่มอยู่มันยังเพิ่มอยู่ แย่แล้วเราแย่แล้วเรา น้ำเพิ่มไม่หยุดเลย เราต้องหาที่ต่อไป ต้องหาที่รอดทางรอด โอ้ โอ้ my god โอเคโอเคยังมีทางรอดอยู่ถ้าน้ำยังสูงขึ้นอีกนะ อะไรมึงเนี่ยหืมหืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีปลาปลาเล็กนะเมื่อกี้ปลาเล็กมากัดผม ตอนนี้เราต้องหาที่ยึดละหาที่ยึดละ น้ำสูงมากน้ำสูงมากตอนนี้ อุ้ยเราเลือกเลือกมาอยู่ผิดที่ผมว่า เนาะ เลือกมาอยู่ผิดที่ละเลือกมาอยู่ผิดที่ละเชี่ยเลยแม่งใครจะไปคิดว่ามันมันจะท่วมขนาดนี้อ่ะ ใช่ไหม โอเคเราอยู่รอดเราอยู่รอดอยู่ น้ำเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วแล้วตอนนี้ อืม โอ้โอโอ้โอโอ้โอ โอ้โอ เอเอโอโอเอโอโอเออือหือโอโอ โอโอมึงเห็นไหมนะข้างล่างนั่นสิงโตไอ้แมวเฮี้ยนี่ อ๋อ ไปมึงลงไปหามันดิ ไปมึงลงไปหามัน โอ้โอ เอาปะล่ะ กัดมันเออกัดมันกัดตูดมันเออกัดตูดมัน เหี้ย มาทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยไอเวนนี่ กูติดหินกูติดหินกูไปแล้วติดหินไปแล้วไอเวนพี่ติดหินแล้ว อ้อ และเขาก็ได้จากไปอย่างสงบ โอ้ไม่นะพี่ไคมูน พี่ไคมูน เออ อ้อ
I'm about to come up.
ท่านผู้ชมเราบักแล้วก็ตายห่าไปนะเมื่อกี้ไปเรากลับมาละ แม่งเอ้ยไอ้ฝรั่งขี้นกนั่นไหม วัดเชียเลย ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้กันดีกว่า ชิบชาบชิบชาบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมไคมูนเองครับสม ครับมาแล้วครับเดี๋ยวขอนั่งตรงนี้ก่อน อู้ รู้สึกว่าป่าดงดิบก็เริ่มมีคนเข้ามาอยู่กันแล้วนะ ครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นคนวิ่งมาแถวนี้แต่ไม่รู้เขาอยู่ไหนกันละตอนนี้ ไม่เป็นไรเราก็อยู่ข้างบนนี้แบบสบายใจนะสร้างเป็นบ้านแม่งเลยดินแดนของเวโนซีแรปเตอร์ red ผู้นี้นะไม่ใช่ blue แต่เป็น red ต่างหากล่ะ <laughs> เชื่ออะไรนะกินนารีผลใช่ไหมนี่คือต้นกินนารีใช่ไหม กินนารีผลนะ อ่ะตอนนี้เราน่าจะได้ฝูงใหม่แล้วนะน่าจะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวตามลำพังในท้องเร่แล้ว เออเอาดิ เอาดิเชิญกูเข้าฝูงสิ โอเคตอนนี้เรากลายเป็นตัวระดับสามแล้วนะตัวที่สามแล้ว แล้วมึงไม่รับกูล่ะ เหี้ยอะไรนะ เอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ไปโนซอรัสเหรอ โอเคเรียบร้อย ตายห่า ไปตอนนี้เราได้ฝูงใหม่แล้วนะ แล้วก็กินซากของไอ้ตัวที่มันมาถล่มเราเมื่อกี้นะ เมื่อกี้มันพยายามจะเข้ามาหาเรานะ ผมว่าบ้านเราเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วว่ะ โอเค ตอนนี้เรามีฝูงกันแล้ว แล้วก็น่าจะชิวๆกันแล้วเนาะ มีสามตัว โอเค กูนี่แหละจุลศิษย์มูนนะ ไม่ใช่จุลศิษย์ปาร์คนะ จุลศิษย์มูน โอเค queen มาฮะ queen แม่งเอาวะ มานี่มานี่ตามมา ตามมา เดี๋ยวพี่ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ดีกว่า โอเค ไป ตรงนี้แหละ โอเคโอเคได้ได้โอเค ได้วะได้สังหารแล้ววะ เรียบร้อยนะ เรียบร้อย เฮ้ย นี่ไง มิจูซุยมะ กูว่าละ วู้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 พวกเรา กัดเลยกัดมัน กัดมัน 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 เดี๋ยวพี่ขอไปแอบก่อนนะ นั่นไงว่าละ ว่าแล้วมันต้องมา โอเค มิจูซุยมะก็ตายไปละ โอ้ยเจ็บมาก เจ็บมาก เราโดนเปิดไง เพราะว่าเราอายุน้อยสุดใช่ไหม มันบินบินมาให้มันบินมา โอเคตายตายตาย โอ้ โอ้ยนี่ก็ตอดไม่เลิกเลย โอเคหนึ่งนัด โอเคมีตัวมาฮิวให้เราด้วยอันนี้ ตัวเราก็กระโดดได้ก็ไม่ต้องกลัวเท่าไหร่นะตัวบินบินเนี่ย วางอาหารแม่งนี่ เดี๋ยวเราไปป่าอื่นกัน บินตอมหัวอยู่ได้เนี่ย มึงไม่เบื่อกันเหรอเล่นแบบนี้เนี่ย อืมอืมเกือบเกือบแก๊ปได้แล้วเมื่อกี้เกือบแก๊ปได้แล้ว ตามอ่ะกูไม่ให้มึงนอนหรอก อย่าคิดจะนอน อย่าคิดจะนอนเว้ยอย่าคิดจะนอน ได้ออกไปจนภัยไปด้วยเลยมึง โอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยครับไม่ได้สักที อืมเกือบแล้วนะมึง เรียบร้อยไอ้เหี้ยควายคิดว่าชนะได้หมดดิตัวเล็กเนี่ยเออปัญญาอ่อนนะ อืมความคิดเด็กๆนะ <laughs> ที่พวกมึงชนะไม่ได้เพราะพวกมึงกากเท่านั้นแหละเออ <laughs> ไป ไปเดี๋ยวเรา เข้าไปที่อันนี้เลยนะโอเอซิส ดูกันว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรอาศัยอยู่บ้างนะโอ้เราเดินทางมาจาก jungle เลยนะเนี่ย เชี่ยปราสาทมา ปราสาทมา โหเชี่ยน่ากลัวจัด เชี่ยรักเอ้ยไม่ใช่โอซี่ออซี่ซี่ออซี่กับปราสาทว่าไงออซี่กับปราสาทกินเนื้อนะผู้คนปุ๊บแล้วเราปีนกันดีกว่าอ่ามีคนตายฮะตายหนึ่งนะเอ๊เผาเราตายหนึ่งแล้วเอ๊ใกล้ถึงเวลาแล้ว การเดินทางครั้งนี้ช่างยาวนานเหลือเกินนะ เจออะไรมากมายแล้วก็เสียพวกพ้องไปหนึ่งตัวด้วยนะ หลังจากที่ได้เป็นพันธมิตรกับกลุ่มแรปเตอร์กลุ่มนี้นะ แล้วก็ตายหาไปแล้วนะ โดนไอตัวปราสาทจิ้มตายนะ คุณผู้ชม ตอนนี้อายุไขของเราใกล้มาถึงแล้วนะ อีก สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ เราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เฮ้ย เราก็กลับมาแก่แล้วดิ <laughs> เราก็แก่แล้วเฮ้ยพูดผิดนะ พูดผิด ชีวิตนี้นะ ช่างแสนสุขเหลือเกินนะ ถึงแม้จะมีการเสียพวกพ้องไปบ้าง อ่า ไม่เป็นไรนะ เด็ก generation ใหม่มาแล้ว <laughs> generation ใหม่มาแล้วนะ เด็ก gen ใหม่ฮะ นี่เด็ก gen ใหม่กูมาละ วิ่งมาละ เหลือตัวแค่เนี้ย <laughs> เขากลับมาแล้วว่ะเด็ก gen ใหม่ ขายลายกูเดิมหรือเปล่า อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ อายุไขเราจะสิ้นสุดลงแล้วนะ กับคลิปนี้เอาละ ตอนนี้ก็ โอเค เราทำสำเร็จแล้วท่านผู้ชมภารกิจนี้ โอ้ กูโตแล้ว ในที่สุด เราก็ถึง สองร้อย ปีนะ โอ้ เป็น stage หนึ่งได้แล้ว โอเค โอเค ถ้าอยากให้ผมเล่นเปลี่ยน stage ไปเป็น stage สองอะไรแบบนี้ ผมว่าถ้าทำคลิปแบบนั้น ผมจะไปทำให้พวก YouTube อันนี้ดีกว่านะ พวกสมัครสมาชิกดูดีกว่านะ <laughs> คลิปสมัครสมาชิก ใช่ กูไม่จริงใจและกูหิวเงินมากนะ <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะท่านผู้ชม แล้วก็ผมอยากถึง สี่พัน sub แล้วก็ช่วยๆกัน sub นะ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูนะว่าช่องไคมูนนี่แม่ง <laughs> แม่ง แม่งสองร้อยปีเออกูนี่แหละสองร้อยปีนะ เออ กูสองร้อยปีแล้วว่ะ เออ ถึงจะตายครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้นะ คลิปนี้ก็ตายครั้งหนึ่งแล้วก็มาสองร้อยปีใหม่นะ เออ เป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชม กดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจแม่งกลับมาแล้ว <laughs> เฮ้ย มาจบคลิปด้วยกันเลยมา เออนะ กด sub กด <laughs> กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็สามารถเข้าร่วม Discord ผมได้นะ ถ้าอยากมาคุยเล่นอะไรกับผมนะ เพราะว่าผม ผมคุยเล่นแน่นอนนะ โอ้ประสาทมาด้วยเย็ดเคนะ โอเค มาจบคลิปกันพร้อมหน้าพร้อมตาเหลือเกินนะ <laughs> เออ แล้วก็สมัครสมาชิกผมได้นะ ถ้าอยากสนับสนุนผมหรือว่ากด Super Thanks ก็ได้นะ เพราะว่าผมไปตั้ง Super Thanks ไว้แล้วนะท่านผู้ชมมันว่าไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อ่า อย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วย เออ ไปละ ไปละ